สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอปายนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่นี่เลยจ้า Belle Villa นะคะ ถ้าอ่านแบบภาษาฝรั่งเศสก็คือ Belle Villa <laughs> ก็คือมาที่ปายนะคะ ตอนแรกอะสภาพคือไม่ไหวแล้ว เพราะว่าฉันเมารถมากจะไม่ถ่ายแต่ว่านะ มาถึงแล้วก็ เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวโรงแรม Belle Villa นะคะ นี่ด้านหน้านะคะ เข้ามาก็มีเหมือนทุกที่เนาะโอ้ยนี่อุณหภูมิอะไรวะเนี่ย 32.4 ฮะ <laughs> ฟอนต์ก็คืออยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยนะคะ ก็มาเช็คอินกันก่อน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่พักที่ Belle Villa แล้วนะคะ ถ้าอ่านเป็นภาษาฝรั่งเศสก็คือ Belle Villa นะ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมในห้องนะคะ ขออนุญาตใช้เลนส์วายเลยนะคะ <coughs> ปิดประตูก่อน เข้าห้องมาเราก็จะเจอกับนี่เลย ตู้นะคะ ซึ่งจะมีตู้เย็นอยู่ตรงนี้เนาะ ในตู้นี้ก็เป็นแบบตู้เสื้อผ้าเนาะ น้องอาบน้ำอยู่เนาะ แล้วก็มีตู้เซฟนะคะ เดินตรงมาเราก็เจอกับห้องน้ำก่อนเลยเนาะ นี่เข้ามาก็จะเป็นแบบโต๊ะวางของ มีที่ชาร์จอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยเตียงนอน อันนี้เป็นห้อง2เตียงนะคะ ก็จะมีแบบปลั๊กเยอะมาก นอกจากที่ตรงโซนนั้นแล้วนะ ก็จะมีนี่ปลั๊กอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ด้วย หัวเตียงเป็นไงล่ะ อันนี้มุมนั่งพักนั่งเล่น ทีวีนะคะ สระว่ายน้ำลงไปว่ายน้ำได้เลยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ตรงนี้โซนแต่งตัวนะคะ นี่ ไปเที่ยวหลังห้องกัน มันก็จะมีทั้งแบบ ห้องพักที่เป็นแบบตึก เนาะ แล้วก็ที่แบบเป็นเรือนหลังๆแบบนั้นนะคะ มันอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวตอนเช้าเราจะออกมาถ่ายให้นะ นี่ใครอยากจะเล่นน้ำช่วงนี้มัน <laughs> อากาศเย็นคงยังไม่มีใครเล่นนี่ ตัวตึก เราพักแบบตัวตึก นี่ มองเข้าไปในห้องเรานะคะ โอเค ประมาณนี้ โอเค พาเยี่ยมชมห้องน้ำ Belle Villa นะคะ สวย นี่ชั้นวางของอ่ะมีไก่ เป่าผมนะจ๊ะ ของเครื่องใช้ต่างๆสบู่ มีในนี้ก็มีปลั๊กนะคะ ไว้สำหรับคนแบบจะไดผมอะไรเงี้ยเนาะ สุขภัณฑ์นะจ๊ะ ก็มีให้เลือกแบบ อ่างอาบน้ำนะคะ หรือว่า <laughs> น่ารักไหม <laughs> หรือว่าแบบ ฝักบัวเนาะ ก็จะมีลำโพงมีอะไร เดี๋ยวเราจะพาไปทานข้าวกันนะคะ ไปดูว่า breakfast นะคะ วันนี้มีอะไรบ้างเนาะ เราชอบภาพวาดตรงนี้มากเลยทุกคนมันน่ารักอ่ะ สีมันแบบ สีมันน่ารักอ่ะ มาทางนี้นะคะ แขกค่อนข้างเยอะ <laughs> จะพาไปดูทีละอย่าง น้ำส้ม สับปะรดนะคะ ตรงนี้เป็นโซนแบบ ชากาแฟนะคะ ดูซิว่ามีอะไรบ้าง ข้าวเปล่า ข้าวผัดนะคะ นี่ผัดหมี่ กะหล่ำเนาะ ทางนี้นี่ breakfast นะคะ ไข่ดาว ซอสต่างๆนะคะ อันนี้น่าจะน้ำผึ้ง เพราะว่ามีแพนเค้กด้วยนะคะ นี่ก็เป็นข้าวต้มเนาะ เครื่องปรุงข้าวต้มต่างๆ นี่คอนเฟลกนะคะ คอนเฟลกกับพวกแบบนมสดอะไรเงี้ยค่ะเอานมสดไปเติมอยู่นะ เนยมีโซนขนมปังอยู่ตรงนี้นะคะ แยมต่างๆแล้วก็เครื่องปิ้งขนมปังนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสลัดนะ สลัดผักสด มีน้ำสลัดอยู่ อันนี้สลัดงาหรืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน สลัดครีม อันนี้น่าจะ Thousand Island นะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลนี่ส้มน่ารักจัง โอเค เราถ่ายเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปรับประทานอาหารเช้ากันนะคะ แพนเค้กมาด้วย มากินอะไรกันบ้างคะ จะกิน ไข่ดาว และสำหรับใครที่มาเที่ยวอำเภอปายนะคะ แนะนำมาพักที่ Belle Villa ได้เลยนะคะ วันนี้ไปกันแล้วนะคะ